ร่ำรวยนะครับวันนี้ก็ลูกค้าสั่งด่วนใช่ไหมน้องจุ๊บ
ค่ะด่วนด่วนเลย
โอ้โหสั่งด่วนมากนะเป็นงานสกรีนของเสื้อกันฝนเห็นไหมโอ้โหนี่ก็สั่งมาเยอะมากรอบสองละ
โอ้โห ใช่ค่ะ รอบสองแล้วค่ะ
แล้วคุณลูกค้าต้องรีบใช้พรุ่งนี้
ต้องรีบต้องรีบเลยค่ะ
นะเราก็ต้องจัดให้สั่งตอนเย็น
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาพรุ่งนี้ได้เลย
เอาได้เลยค่ะ
นะฮะตอนนี้กำลังสกรีนบล็อกเห็นไหมตอนนี้เขากำลังอัดบล็อกล้างบล็อกกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะเพื่อว่าทำงานให้คุณลูกค้าเราโอ้โหนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสามทุ่ม
โอ้โห นี่ก็ สามทุ่มนะคะ เป็นเวลาสามทุ่ม
งานเราเยอะมากนะต้อนรับหน้าฝนอะไรต่างๆใครที่อยากจะไปแจกเสื้อกันฝนหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าร่มต้องการเป็นของพรีเมียมอะไรต่างๆก็สามารถที่จะสั่งซื้อเราได้เลยเห็นไหมนี่
ใช่ ใช่
สวยไหม
อันนี้สวยมากนะคะ เนี่ยสกรีนสีดำนะคะ
สีดำครับ
นะคะ
ปกติแล้วจะเป็นเสื้อเสื้อปกงี้
โอ้โหที่คุณธนาใส่
สีขาวอ่าแล้วก็ สกรีนข้างหลังอ่าสวยเลยสวยเลยนะฮะ
โอ้โห สวยเลยเท่เลยนะคะเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ตัวนี้เป็นเสื้อกันฝนอย่างดีนะผมจะบอกให้เป็นเสื้อกันฝน
ใช่
อี วี เอ
โอ้โห
นะ อี วี เอ นี่ราคาห้าสิบบาทนะขายส่งหกสิบตัวแต่ถ้าจะสกรีนนี่ต้องร้อยตัวขึ้นไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะค่าสกรีนก็อยู่ที่สิบบาทเอง
สิบบาท
ค่าบล็อกห้าร้อยนะตัวนี้ก็สุดยอดจริงๆสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการอยากจะมีโลโก้เพราะว่าช่วงนี้ร้านไอ้นี่น่าจะเป็นร้านเลย
ใช่ ใช่
มอไซค์ไหม
น่าเหมือนเหมือนมอไซค์นะคะ พวก
เออ
น้ำมัน
รถใหญ่รถใหญ่พวกน้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ก็มาสั่งกับเรานี่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะสำหรับคุณลูกค้าที่ที่อยากจะ
ใช่
สั่งซื้อกับเราตอนนี้นะฮะเรามีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีโอ้นี่กันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
มี โอ ที ตลอดนะมีงานทำตลอดนะ
ทำ ใช่ เราทำเพื่อคุณลูกค้านะคะ
ใช่ไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งมาแล้วเราทำนะไม่ใช่เรามีรันงานตลอดทำงานตลอดอะไรเงี้ยแล้วเรามีงานเยอะจนเราต้องมีโอมีอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นมานะไม่ใช่เฮ้ยโอ้ไม่มีงานสั่งตอนเย็นไม่ทำเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
รัน ใช่ ใช่ค่ะ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะอันนี้เราต้องบอกให้เข้าใจนะไม่ใช่เห็นโอ้โหตอนไหนก็เจอแต่คุณธนากับน้องจุ๊บเนี่ยตลอดเวลาไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เขาสั่งมันต้องการด่วนเราก็ต้องทำด่วนแล้วก็มีงานแทร่กตลอดเวลาเนี่ยมาดูมาดูงานเนี้ยงานเนี้ยงานนี้ก็มีอีกเห็นไหม
ใช ใช่ค่ะ ใช่ ทำกันอยู่นะคะ
งานร่ม เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยนะคะ
เนี่ยเยอะไหมเยอะไหมตัวนี้งานสกรีนของเรานะ
นี่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่สกรีนของเรานะเห็นไหม
สกรีนนะคะ
โอ้เยอะมากเห็นยัง
ใช่
จากจากนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ
นะคะ
นี่เป็นร่มโค้งแฟชั่นราคาที่แปดสิบห้าบาทกางได้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะกางได้อยู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะพับให้เขาแล้วกันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ้นี่เดี๋ยวจะ
ลำโพงแฟชั่นแปดสิบห้าบาท สั่งได้ <laughs> คาดเคลื่อน
คาดเคลื่อนไปอ่านี่ เห็นไหมฮะ
เออ
ที่ระลึกงานเกษียณโอ้โหสวยมากนะ
สวยมากค่ะ
สวยมากนะเห็นไหมงานสกรีนเราสกรีนของเราเนี่ยเท่ากันทุกจุด
ทุกจุดค่ะ
นะเราใช้เครื่อง เราใช้เครื่องนะสวยเนาะแต่เราพับคืนให้เขาหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
อย่างอันนี้ลูกค้าใช้วันที่ สามสิบ กันยาที่เราทำเลย เพราะว่าเรามีรายการรันคิว
ครับ
อย่างเสื้อกันฝนที่เราต้องทำเลย เพราะว่าลูกค้าใช้ด่วน
ครับ ใช่เขาสั่งมาแล้วรอบนึงนะเขาสั่งมาแล้วรอบนึงแล้วแบบน่าจะแจกไม่พอ
นะคะ ใช่ค่ะสั่งมาแล้ว แจกไม่พอคือมันมันสวยนะคะ สวยมากและใช้งานได้จริงคุณภาพดีมาก
น่าจะชอบแล้วพี่ว่า ใช่
นะคะ
ใส่ไม่อบไม่ร้อนใส่สบาย
ไม่อบไม่อบ
นะมาดึกอ่ะโอ้โหมาแน่นอนเลยก็เข้าไปไม่หน่อยก็
เรารับ
แน่นอนจริงๆนะธนาคารร่ำรวยนะที่สี่
หรือว่าลูกค้าเห็นเราไลฟ์สด
เห็นแล้วเออน่าจะนะอย่างเมื่อคืนนะ
เออ เอ้า
วันก่อนก็สี่ทุ่ม เห็นเราไลฟ์สดหรือเปล่า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไลฟ์ตลอดเลยไลฟ์ไลฟ์ตลอดนะโก้พี่วานหน่อยโก้
ตลอด เราไม่ใช่ไม่ใช่นี่เราก็ไลฟ์ตลอดนะคะ
นะ โอ้โหไลฟ์ตลอดนะโอ้โหขอบคุณมากเลยคุณลูกค้าเฮ้ยไลฟ์ปุ๊บลูกค้าเห็นเลยอ่ะ เออแต่เปล่าเราลูกค้าน่าจะตั้งใจนะพี่วานนะจะกี่คันก็ไปดูซิ
โอ้โห
นะฮะลูกค้าน่าจะเห็นนะ
ไปไปจัดไปจัดไปแล้วคือเรารับตลอด
พี่วานลูกค้าน่าจะเห็น เออใช่
ลูกค้าขอให้แจ้งมาให้แจ้งความต้องการมาเราจะบริการลูกค้าอย่างเต็มที่และเรามีอะไรเราแนะนำลูกค้าตลอดนะคะ
ครับ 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 โอ้ลูกค้าเป็นไงแบบไลฟ์เมื่อกี้เห็นลูกค้าคุณลูกค้าคุณคุณคุณลูกค้าน่าจะเห็น
รับรับสดนะ รับสดนะรับสดนะ
เออรับสดเลยนะเออแบบเจ๋งมากนะ
ใช่รับ
เออไลฟ์ไปถึงสองนาทีสามนาทีนะลูกค้ามาเลยนะเออเออเออดีดีดีนะตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้
ใช่ค่ะ ห้าสิบบาท ใช่ค่ะ
นะส่วนร่มก็แล้วแต่ร่มร่มร่มเราก็มีตั้งแต่ราคาสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทใช่ไหม
โอ้โหใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็แปดสิบห้าบาท
ค่ะ
เนี่ยร่มของเรามีคุณภาพคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะ
ใช่
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มแต่ตอนนี้เราต้องทำงานให้ลูกคุณลูกค้าลงสกรีนก็ส่วนลงสกรีนที่บริษัทก็ส่วนที่บริษัทเป็นคนละที่กันแต่อยู่ใกล้กันห่างกันสิบซอย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นะสิบซอยเองก็แป๊บเดียว
โอ้โห
ขับไม่ถึงสองนาทีตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้ว
ตอนนี้คนคนดูคุณธนาสิบกว่าคนนะเนี่ยสิบสิบสิบเจ็ดคนค่ะสิบเจ็ดคน
โอ้ขอบพระคุณมากครับ โอ้โหเฮ้ยเยอะอุ้ยเยอะ
สิบเจ็ดคน
เยอะกว่านี่เฮ้ยสิบเจ็ดคนเลยโอ้สุดยอดมาอย่างนั้นพามาดูบล็อกดีกว่าอ่า
สิบเจ็ด
ดีไหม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 
คือ ดีค่ะ
นี่เป็นไงเนี่ยวิธีการทำอ่าอ่า
ดูเองนะนี่คนดูเองนะคะ
นั่งทำนั่งทำเนี่ยเนี่ยนี่กำลังล้างบล็อกกำลังแบบว่านี่นี่วิธีการสกรีนจริงๆนะนี่คือการล้างบล็อกของเรา
ค่ะ นี่ก็คือนี่บล็อกของเรา
กำลังล้างบล็อกอยู่ล้างบล็อกอยู่ใครเคยทำสกรีนกันไหม
นะคะ ค่ะ
ทำสกรีนก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ล้างบล็อก
นี่
มีล้างบล็อกอัดบล็อกนะตัวนี้เห็นหรือยังว่าเราทำจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ ทำจริงๆทำตลอด
อ่าเดี๋ยวเรามาด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปกดเขาไหม
กวนค่ะ
นะฮะ เออก็อยู่นี่ดีกว่านะเออนะฮะก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้อีกนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานศพงานบวชงานฌาปนกิจงานบริษัทต่างๆสามารถสั่งซื้อกับธนาคารร่มรวยได้นะตอนนี้เราก็ทำแบบว่าปิดโกดังเลยเห็นไหมข้างบนนี้ก็แบบฝนตกฝนตกอะไรไม่ต้องห่วง
ค่ะ ใช่ โอ้โห ไม่หวั่นเลย
สามารถสกรีนให้กับคุณลูกค้าได้ทันทีแบบว่างานด่วนปิดปิดปิดแบบอย่างเงี้ยก็สามารถสกรีนได้ทันทีนะคุณรู้ว่าพันคันนี่มาเลยหมื่นคันนี่มาเลย
ใช่ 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 มาเลยมาเลยค่ะ
ขอเวลาสองสามวันหมื่นคันนี่เสร็จเลย
ใช่ จัดให้แน่นอนนะคะ
นะฮะจัดให้ไม่ต้องกลัวนะไม่หลับไม่นอนก็จะสกรีนให้ทันที
ใช่ <laughs>
นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
แต่ไม่ได้เป็นไรไม่หลับไม่นอนนะทำงานนะคะ
เออทำงานนะ
เพื่อส่งคุณลูกค้า
บางทีนะ บางทีเราก็ ต้องเข้าใจเราบางทีเพื่อนผมก็แซวนะแซวเหมือนกันว่าเอ้ย พูดอะไรเงี้ยแบบว่าแบบว่าพูดอ่ะเราเราก็พูดอ่ะไอ้ชนะค่าลูกเมือคือผมทำมาหากินเนาะผมก็เพื่อนแซวผมก็ดีใจแหละเออมึงยังเห็นกูอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนิ่นๆอะไรประมาณนี้โอเค
ใช่
แล้วก็ฝากช่องทางติดต่อกันนะตอนนี้นะก็
ค่ะ
เราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะหรือสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้ตลอดเวลาเราอยู่ระหว่างลาดปลาเค้าซอยสิบหก
ค่ะ
สี่สิบแปดนะครับ
ใช่
อยู่ระหว่างซอยสิบหก สิบแปดลาดปลาเค้านะฮะก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะ ไลน์ แอด แอด ไซ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 สามารถแอดไลน์มาได้ตอนนี้เลยก็ได้นะฮะเราก็จะตอบให้คุณลูกค้าทันทีโอเค
ใช่ ใช่ ถ้าออนไลน์นี่เราตลอดนะ ถ้าเราเห็นก็คือเราก็จะตอบนะ
ใช่ ได้ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมธนาคารเลยน้องจุ๊บและทีมงานบริษัทธนาคารด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวยมากค่ะ
บโอ้ยสวยนะสวยนะ
เป็นแบบว่าเรนโค้ท
เท่มากนะผมเท่มากนะถ้าผมได้ผมก็รู้สึกภูมิใจนะ
เท่ค่ะ ใช่ รู้สึกดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ
เออมันเป็นสุดยอดนะ
ใช่ค่ะ สุดยอดโอเคค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ